รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยต้องเริ่มจากความสุขก่อน ความพอก่อน รู้สึกว่าสบาย แล้วก็อยากทำอะไรที่ใกล้ๆตัว มาทำให้ชีวิตเราสบายขึ้น อยากให้คนที่มาเดินที่ G Farm เนี่ยนะฮะ แค่เขารู้สึกว่ากลับไปอยากปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่งเนี่ย ผมถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
เมืองไทยดีดีวันนี้พาคุณผู้ชมออกเดินทางมากันที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะ อยู่กันที่นี่เลยค่ะ G Farm at สามโคก แหล่งเรียนรู้วิถีเกษตรแบบพอเพียง พื้นที่สำหรับคนเมือง เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ ที่จะได้พาลูกๆ มาเรียนรู้และมาสัมผัสกับห้องเรียนธรรมชาติ ได้มาจับดินเล่นโคลนภายใต้คอนเซปต์ Farm Food Friend และการปลูกฝังค่านิยมการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นแนวทางในการสร้าง G Farm แห่งนี้ขึ้นมาค่ะ G Farm at สามโคกจึงเปรียบเสมือนสนามเด็กเล่นของเด็กๆ และเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของผู้ใหญ่ เพราะทุกผลิตผลภายในฟาร์มสามารถนำไปใช้รับประทานได้จริงค่ะ
พอสนใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็เอาไปศึกษาของอาจารย์ยักษ์
ซึ่งแนวคิดนี้เกิดมาจากคุณณรงค์ฤทธิ์กาลพุทธเจ้าของฟาร์มแห่งนี้ถ้าพร้อมกันแล้วไปพูดคุยกับพี่เขาในรายการกันเลยค่ะ
โคกหนองนาหรือว่า โจรจันไดเรื่องของบ้านดินเรื่องอะไรต่างๆ แล้วก็ค่อนข้าง ชื่นชมเขา
เราจะมาพูดคุยนะคะกับเจ้าของฟาร์มแห่งนี้ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นผู้บริหารนะคะ แต่ว่าก็มีใจรักแล้วก็ชื่นชอบในงานเกษตร ซึ่งก็มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยมาปรับใช้ด้วยบนเนื้อที่ แปด ไร่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องครับ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่เป้าเลยนะคะ
ได้ครับ
จุดเริ่มต้น
ฮะ
ของการมาทำ G Farm แห่งนี้ มาสนใจหรือว่าชื่นชอบในการเกษตรแบบนี้ยังไงถึงได้เริ่มต้นมาเป็น
ครับ
G Farm at สามโคกตรงนี้อะค่ะ
ครับก็เริ่มจากที่ว่าพอผมอายุห้าสิบห้าแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันอายุหกสิบเอ็ดนะฮะ
ค่ะ
เอ่อห้าสิบห้าก็เริ่มสนใจว่า เอ๊ะเราอนาคตเราจะทำอะไรนอกเหนือจากบริหารธุรกิจแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็อยากจะดูแลตัวเองให้มีสุขภาพดี
ค่ะ
ก็ศึกษาว่าสุขภาพดีเนี่ยต้องมาจากอาหารที่ดีเป็นพื้นฐานอากาศที่ดี
อืม ค่ะ
แล้วก็มีที่ดินอยู่ที่นี่ก็เลยคิดว่า เอ๊ะเราจะทำอะไรกับที่ดินดีนะจริงๆที่ดินที่
อืม
G Farm สามโคกเนี่ยก็ไม่ไกลนะฮะอยู่ชาย
ค่ะ
ชานเมือง หลายคนก็อยากจะพัฒนาเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นตึกแถว <laughs> เป็นอะไรพวกนั้นแต่ว่า
ค่ะ
ผมคิดว่าอันนั้นไม่ค่อยยั่งยืน
อืม
แล้วก็พอคิดถึงตัวเราเองยาวๆไปเนี่ยเราก็ทำอะไรมาเยอะละในชีวิตเดินทางมาเยอะอยู่ต่างประเทศอะไรต่างๆนะฮะ
ค่ะ
ถ้าจะกลับมาอยู่บ้านเนี่ยจะทำตัวให้มีประโยชน์แล้วก็จะแบ่งปันความคิดประสบการณ์อะไรต่างๆที่เรามีให้คนอื่นได้อย่างไร นะฮะใช้ชีวิตอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอศึกษาว่าชีวประวัติของท่านท่านเติบโตท่านเกิดที่ต่างประเทศเติบโตที่ประเทศที่เจริญมาก
ค่ะ อืม
แต่วันที่ท่านมา มาเป็นพระมหากษัตริย์ให้พวกเราเนี่ย ท่านก็ได้มาเห็นประเทศเราซึ่งก็ต้องถือว่ายังต้องพัฒนาอีกเยอะ
อืม ใช่ค่ะ
และท่านก็ได้ทำอะไรมาทั้งชีวิตของท่าน
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ถามตัวเองว่าถ้าผมทำอะไรมามากพอแล้วเราก็พอใจกับความประสบความสำเร็จของเราแล้วเนี่ย เราจะทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้าง
ค่ะ
นั่นก็แน่นอนว่าทุกคนก็รู้จัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
พอเริ่มศึกษาก็ยิ่งน่าสนใจ
อืม
พอเริ่มศึกษาก็ยิ่งสนใจว่าอ๋อนี่คือเหตุผลที่พระองค์ท่านไม่เสด็จไปต่างประเทศอีกแล้วพระองค์ท่านใช้ชีวิต ที่เหลือของหมดทั้งหมดของพระองค์เนี่ยอยู่ที่เมืองไทย
ค่ะ
แนวทางที่ท่านศึกษาและพัฒนาช่วยพัฒนาประเทศมาตลอดเนี่ย มันก็เป็นงานเรื่องเกี่ยวกับการเกษตร อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า จะให้หลักเกณฑ์แนวคิดอะไรกับคนไทยซึ่งเป็นลูกของท่านเนี่ย
อืม ค่ะ
ใช้ในการดำรงชีวิต ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยผ่านการคิด ผ่านการทดลองใช้ เราก็ เริ่มจากการที่แปดไร่เนี่ย
ค่ะ
พอเราปรับพื้นดินพื้นที่แล้วเนี่ยทฤษฎีโมเดลเรื่องโคกหนองนาเนี่ยตอบโจทย์
อืม
เพราะเราขุดขุดหนองไปทำโคก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็กลับปรับพื้นพื้นดินข้างหลังเนี่ยให้เป็นนานะฮะก็
มีนา
ยิ่งทำยิ่งยิ่งชื่นชมนะฮะว่าโอ้โห
ค่ะ
คนที่เขาคิดมาเนี่ยเขาคิดได้ดีแล้ว แล้วมันก็ใช้ได้ผลจริงนะฮะ
อืม ค่ะเอ่อ อย่างถ้าเป็นศูนย์เรียนรู้ที่อื่นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะมีการเปิดให้เขาเรียกว่าประชาชนเข้ามาศึกษาดูงานแต่ที่นี่เนี่ยเริ่มตั้งแต่เด็กๆเลยเหมือนเป็นบ่มเพาะต้นกล้าเลยเพราะว่าเอ่อ
ครับ ครับ ฮะฮะ ฮะฮะฮะ
เป้าหมายของที่นี่ก็คือเริ่มจากการสอนเด็ก
ครับจะเรียกว่าสอนก็ก็ใช่ที่นะคือชวนเขาเล่นแล้วก็ให้เขาเรียนรู้
ๆค่ะ ค่ะ อืม
ผมเนี่ยไม่เชื่อในเรื่องการสอนแต่ผมเชื่อในเรื่องการเรียนรู้
ค่ะ อือฮึ
การการเรียนรู้เนี่ยมีพลังมากกว่าการได้รับการสอนเยอะมีประโยชน์มากกว่าเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูสิ่งที่เด็กสนใจอย่างเนี้ยเราให้เด็กเล่น
ค่ะ ค่ะ
โคลนเล่น <laughs> เล่นท้องนา
ค่ะ
ฝึกทำนาดู ซึ่งยืนยันเลยนะฮะเด็กร้อยเปอร์เซ็นต์เลย พอมาถึงที่นาเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วเนี่ย เด็กไม่กลัว
ค่ะ
แล้วเด็กรู้สึกว่าเขาสนใจแล้วเขาสนุกอยากเล่น
อืม โอ้โฮ ชอบคำนี้มาก เราไม่ได้สอนแต่เน้นการเรียนรู้จริง
ฮะ ฮะ
ๆ เหมือนเป็นคำเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้า แต่ถ้า ถ้าตีความดี ๆ นี่ก็คือแตกต่าง
แตกต่างกันมาก
ใช่ เพราะว่าถ้าสอนคืออาจจะไม่ได้อยากรู้ก็ได้แต่ถ้าอยากเรียนรู้นี่คือโอ้
แตกต่างกันมาก ครับ อ่า
สนุกเลยเพราะอยากรู้ทุกอย่างวันนี้ก็มี
อ่าใช่ ใช่ใช่
มีโอกาสได้ไปเห็นบรรยากาศที่น้อง ๆ เขาได้เรียนนะคะ
ครับ
อย่างในฐานที่ เอ่อ มีการให้ เอ่อ ปลูกต้นไม้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็ก
ฮะฮะ
ๆ เขาก็ได้ทดลองได้แบบดมกลิ่น อ๋อ เราก็แบบสนุกกันมานะคะ
<laughs> อ่า ฮะ
แต่ทีนี้ที่นี่เนี่ยนะคะ อย่างพี่เป้าบอกว่ามีคอนเซปต์นะคะที่เป็น สาม คำจำกัดความ
อ่า ฮะฮะพอศึกษาทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่ามันยากเหมือนกันนะที่คนธรรมดาจะเข้าใจยิ่งเด็กเนี่ยยิ่งไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ยิ่งเด็กยิ่งไม่เข้าใจแล้วก็ ผมก็เลยตีความเอา ตามมุมมองที่ผมสัมผัสได้
ค่ะ
จากที่ศึกษาเกี่ยวกับท่านเยอะนะฮะ ผมว่าท่านพยายามจะบอกว่า เอ่อ ความพอเพียงเนี่ยก็คือ
ค่ะ
การใช้ชีวิต
อืม
คือเราทำ เราศึกษาสิ่งนี้เราทำตามสิ่งนี้ เพื่อเรามีชีวิตที่ดี
ค่ะ
นะฮะ ชีวิตที่ดีเนี่ยก็ผมนึกถึงเพื่อน นะเพื่อนที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นคนในครอบครัวคนนอกครอบครัวนะ
ค่ะ
คนที่เราไม่รู้จักก็เป็นเพื่อนได้สังคมไทยทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
อันนี้คือมุมมองของผมนะคำว่าพอเพียงคือใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนและมีความสุข
ค่ะ อืม
นะฮะ ทีนี้ผมมีพื้นดินพื้นที่ ผมคิดว่าที่ผมเคยสนใจเรื่องอาหารเพราะเป็นประโยชน์ส่วนตัวว่าอยากได้อาหารที่ที่ปลอดภัยอาหารที่ดี
ค่ะ
เอ๊ะฟู้ดก็เป็นคำรองลงมาว่า พอเรา ถ้าเรากินดีอากาศดีๆแบบนี้ สุขภาพเราก็ดี
ค่ะ
เอาละเราถ้าเราสุขภาพดีกินดีเราก็มีชีวิตแข็งแรงไม่เจ็บป่วย
อืม
แล้วเราทีนี้เราจะ เราจะมีเพื่อนเยอะๆได้ยังไง
ค่ะ
ผมก็เลยผันทั้งหมดเนี่ยให้มันเป็นฟาร์ม
อืม
นะฮะโดยเอาสิ่งเล็กๆน้อยๆคือฟาร์มที่นี่เนี่ยแล้วเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่
ค่ะ
ปลูกผักนะฮะมีโรงเรือนมีอะไรต่างๆหลายอย่างมีกบมีอะไรต่างๆแล้วก็สุดท้ายกลายเป็นกิจกรรมเราไม่ได้เลี้ยงเพื่อขายเลย
ค่ะ อืม
คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็คือท่านสอนว่าให้กินทุกอย่างที่ปลูก กินทุกอย่างที่เลี้ยงนะเลี้ยงทุกอย่างที่กินปลูกทุกอย่างที่กินที่กินนะฮะมันก็วนไปวนมาพอพอพอศึกษาไปศึกษามาหลายๆมุมเนี่ยผมก็สรุปมาได้สามคำว่าผมทำฟาร์มเพื่อให้มี
ค่ะ
food ผมมี food เพื่อจะมี friend
อืมค่ะ
นะฮะ
เลยกลายเป็นที่มานะคะ
ครับ
Farm Fruit Friend ซึ่งทุกอย่างเนี่ยผูกพันกันหมดเลยนะคะเหมือนเป็นวงจรอยู่ในนี้เลยนะคะ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่รายการเนี่ยนะคะ
ครับ
อาจจะมีความเข้าใจในนิยามของคำว่าพอเพียงเนี่ยแตกต่างกันออกไป
อืม
บางคนมองว่าเฮ้ยพอเพียงนี่คือรวยไม่ได้อะ
ฮะ
ต้องแบบ
อืม
อาจจะมียากจนนิดนึงแหละก็ต้องเลยต้องพอืเพียง
อ มอืม
ค่ะเนี่ยในในคำนี้ค่ะ พี่เป้ามองคำว่าพอเพียงนะยังไง
เออไม่ผมผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะแล้วผมคิดว่าไม่ไม่ควรมองว่าต้องอัตคัดหรือว่าประหยัดเอ่อยากจนหรืออะไรไม่ใช่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นคำว่าพอเพียงที่ท่านสอนเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
แหมมันลึกซึ้ง นะแล้วก็กินใจแต่ไม่ใช่ยากจนแน่นอนนะฮะยืนยันไม่ใช่
ค่ะ
ผมผมเองผมก็ มีฐานะที่เลี้ยงดูครอบครัวได้สบายๆมีที่ดินมีบ้านมี มีทุกอย่างอย่างที่ตัวเองอยากได้ไปเที่ยวต่างประเทศเมื่ออยากไปเที่ยวในประเทศ
ค่ะ
กินอาหารอะไรก็อยากกินก็ก็กิน
ค่ะ
แต่สุดท้ายเราก็พบว่าอาหารที่เราทำเองอาหารที่เรารู้ที่มาที่ไปปลูกเอง เอ๊ะน้อยคนนะที่จะทำอย่างผมได้เนี่ยแสดงว่าผมนี่รวยมากนะ
ค่ะ <laughs> G Farm เนี่ยเน้นที่จะเอ่อเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้
ฮะ
เรามีการสอดแทรกเอ่อความรู้ตรงนี้ค่ะ เข้าไปให้เด็กๆเขายังไงอะคะ
อ่าฮะ ฮะ ก็ก็ผ่าน Farm Food Friend เนี่ยแหละฮะคือเราสอนให้เด็กเขาบอกว่าอันนี้ปลูกต้นไม้แบบนี้นะทำนานะนาเนี่ยพอตอนแรกมันก็เรียกกล้านะแล้วสุดแล้วก็จะกลายเป็นต้นข้าวนะแล้วก็จะมีรวงข้าวนะแล้วก็จะมีข้าวเปลือกนะมีข้าวสารนะแล้วจะมีข้าวสุกแค่นี้ก็ก็เป็นการสอนที่พื้นฐานมากๆแล้วนะฮะ
ค่ะ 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 อื
พอเขารู้ว่าจริงๆอาหารกว่าจะมาเป็นจานบนโต๊ะที่เขาทานที่บ้านเนี่ย
ม
มันมีที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ย อันนี้ผมว่าสำคัญถ้าเกิดเด็กเขาโตมาแล้วเขา ทุกอาหารทุกจานที่เขาจะกินเนี่ย เขาบอกว่าเขาอยากรู้ว่ามันมาจากไหนเนี่ย
ค่ะ
ผมว่านี่สุดยอด เวลาเราคุยกันเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนาคตกับคนรุ่นใหม่เนี่ยแล้วเราบอกว่า เอ่อเดี๋ยวนี้เวลาอาหารต่างๆเนี่ยเขาจะเขามีคำว่า traceability
ค่ะ
เขาจะต้องรู้ว่าอาหารเนี้ยผลิตที่ไหนเป็นออร์แกนิกหรือไม่มีสารเคมีหรือไม่ เอ่อ crop ในปีไหนเก็บเกี่ยวในปีไหน แล้วก็เหมาะที่จะรับประทานในตอนไหนเนี่ยเราสอดแทรกเรื่องปรัชญาในการมีชีวิตที่เป็นสุขก็คือต้องรู้จักให้
ค่ะนี่สำหรับเอ่อผู้ปกครองหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่อยากจะให้ลูกๆเนี่ยได้มาวิ่งเล่นได้มาเรียนรู้ที่นี่บ้างภายใน
ฮะ
G Farm แห่งนี้เนี่ยค่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะพี่เป้า
กิจกรรมหลักเราก็คือเนี่ยปลูกข้าวนะครับปลูกต้นไม้แล้วก็เอากลับบ้านได้แล้วก็ ไปเรียนรู้การเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ให้ให้อาหารสัตว์อาหารปลาอาหารเป็ดอาหารไก่
ค่ะ
แต่ที่สิ่งที่สำคัญเขาต้องทำ mission อย่างหนึ่งก็คือเดินไปเก็บไข่
อ๋อ
ดำนา แล้วก็มีแอบมีเล่นโคลนกันนิดหน่อยนะฮะปีนเชือกนะทำกิจกรรมเพื่อเอ่อให้ได้ฝึกการใช้กล้ามเนื้อกิจกรรมต่างๆก็พยายามจะทำให้เป็นกิจกรรมพื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แต่มีการสอนน้อยที่สุดให้เล่นเป็นหลัก ครับ
คุณผู้ชมที่อาจจะเคยมาที่นี่แล้วหรืออาจจะยังไม่เคยมานะคะถ้ามีโอกาสได้มาอีกหนึ่งครั้งหรือมาครั้งแรกลองดูนะคะลองเปิดโอกาสให้ลูกๆเนี่ยวิ่งเล่นดูแล้วก็เรียนรู้ให้เต็มที่นะคะเอ่อโดยการที่อย่าเพิ่งไปคอยชี้นะคะแต่ว่าเปิดโอกาสให้เด็กๆเขาได้เรียนรู้เองก่อนเพราะว่าถ้ามาที่นี่แล้วมีพี่ๆเจ้าหน้าที่หรือมีคุณครูเนี่ยคอยดูแลความเอ่อปลอดภัยให้อย่างแน่นอนมาที่
ลองดู ฮะฮะ อย่าเพิ่งไป ครับ
G Farm ทั้งทีนะคะเดี๋ยวต้องพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้นะคะว่ากิจกรรมที่นี่เนี่ยน้องๆเขาจะได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวขอติดชื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเริ่มกิจกรรมนะครับ น้องกะทินะครับใบเฟิร์น น้องเปเปอร์ติดป้ายชื่อก่อนเดี๋ยวครูกุ้งได้เรียกถูก ติดฝั่งนี้เนาะฝั่งนู้นมีป้ายจีฟาร์ม มิลิน น้องตินตินอ่ะโอเค น้องเนย อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะครับ จีฟาร์มสามโคกนะครับ เป็นทั้งร้านอาหารคาเฟ่แล้วก็เป็นแปลงนาสาธิตให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์ต่างๆ เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ในฟาร์มเอาพร้อมไม่พร้อม อ่าโอเคกิจกรรมแรก จีฟาร์มเราก็จะ สอนน้องๆเกี่ยวกับการผสมดินพร้อมกันหรือยัง Let's go ไปเอามาทางนี้เลยขึ้นมาขึ้นมา ก่อนที่เราจะ ปลูกต้นไม้เราต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าต้นไม้ ใช้อะไรบ้างในการปลูกไหนใครอยากดมมั่งว่าเป็นดินหรือเป็นอะไรอ่ะเข้ามาหยิบดมที่เป็นอะไรมั่ง อ่ะดมดูที่มันคืออะไรเนี่ย ที่เราดมคือขี้วัวนั่นเอง อันนี้คือเป็นมูลของขี้ไก่อ่าจับดูได้ขี้ไก่ไข่ ต่อไปก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับ เปลือกข้าว ขี้ไก่ ขี้วัว กาบมะพร้าวสับ อ่า ได้แก้วแล้วมาตักดินกันเลย ใครได้ดินแล้วออก ต่อไปการปลูกต้นไม้ต้นผักชีฝรั่ง ใครเอามะละกอ โอ้น่าจะมะละกอทั้งเกือบทั้งทีมอ่ะ อ่าได้แล้วครับ อันนี้เราก็ไปใส่ดินเพิ่มนะครับ อ่ารถไฟเราจะไปแล้ว รถไฟจีฟาร์ม ตะลุยฟาร์มตามหาไข่เป็ด อ่าปูนปูนอ่าไป อ่าถึงก็ช่าง ไม่ถึงก็ช่าง ของที่เรามาให้ดูคือของที่มีจริง แล้วก็เลี้ยงจริงที่อยู่ในจีฟาร์ม เริ่มแรกอันนี้เป็นอะไรนะ เดี๋ยวให้เด็กๆดูก่อน โอเค อันนี้เป็นเต่าหับ เขาจะปิดหน้าได้ แมงมุม อ๋อเกาะอยู่อย่างนี้เพื่อจะกินขยะ สามารถลองจับดูได้นะ ลูบดูได้ อ่ะใครอยากลูบดู เข้าแถวเลย เข้าแถวเลี้ยงหนึ่งเลย อ่า โอเค โอเค เดี๋ยวนะ อ่ามองกล้อง อ่า จับแน่นๆลูกเค เอ เก่งมาก โอเค อ่ะเป็ดมองกล้องหน่อยลูกโอบขาไว้ อ่า เอามองกล้องหน่อย นิ่มเนาะ โอเคเนาะ อ่า ไม่กัดหรอกเป็ดไม่กัด โอเคครับ อ่า โอบขาไว้ด้วย จับขาไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวมันดิ้น เราจะเก็บไข่เป็ดคนละสี่ฟองนะ พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้ว อ่า พี่มิลิน อ่า พี่มาวิน อ่า พี่กะทิ อ่า พี่มิว ต่อไป อ่า พี่เปอร์ เปอร์มา
ตอนนี้ห้าเสียคนละร้อยนะ
ว้าว เรียกว่าต้นอะไร อ่า พอไปอยู่ในนาเป็นเป็นต้น ถูกต้องพอลงนาเป็นต้นข้าว ถ้าอยู่กับเรายังเป็นต้นกล้าอยู่ เราก็จะแจกพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งของจีฟาร์ม ผู้ปกครองลงได้นะครับ ทีมงานรายการของเราก็ลงได้นะครับ ไม่ต้องมี ขอทีมงาน พี่วันลงน้ำเลยลงมาอยู่
ภายใน G Farm แห่งนี้มีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นหลายโซนด้วยกันค่ะ ทั้งโซนร้านอาหารและโซนกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นแปลงนา บ่อปลา แปลงผัก และสัตว์เลี้ยง ทุกฐานการเรียนรู้ก็จะมีครูพี่เลี้ยง คอยดูแลให้คำแนะนำ ให้เด็กๆได้ลองจับ ลองสัมผัส ลองปลูก นอกจากจะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเด็กๆแล้ว ก็ยังให้เด็กๆได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าได้อย่างเต็มที่อีกด้วยค่ะ และสิ่งสำคัญที่ได้เพิ่มนอกจากการเรียนรู้เรื่องของเกษตรแล้วนะคะ ก็ยังทำให้เด็กๆได้ฝึกวินัย ฝึกความกล้าแสดงออก และฝึกทักษะการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นอีกด้วยค่ะ ระหว่างที่รอลูกๆทำกิจกรรม คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถมานั่งพักผ่อนรอได้ภายในโซนร้านอาหาร Cafe and Restaurant ที่มีทั้งอาหารคาว อาหารหวาน และเมนูเครื่องดื่มที่หลากหลาย นอกจากนั้นก็ยังมีอาร์ตแกลเลอรี่ให้ได้ชื่นชมงานศิลปะอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราไปร่วมทำกิจกรรมกับน้องๆกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าคำจำกัดความของที่ G Farm แห่งนี้เนี่ยเขามี สาม คำด้วยกันนะคะ Farm Fruit Friend นะคะ เมื่อสักครู่เราไปฟาร์มมาแล้ว ไปเจอ Friend มาแล้วนะคะ มาในส่วนของ Food กันบ้างค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณเฟิร์สด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณเฟิร์สค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กันที่โซนร้านอาหารที่นี่เป็นเหมือนเอ่อสถานที่ต้อนรับผู้ปกครองนะคะระหว่างที่รอน้องๆทำกิจกรรมกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่เอ่อเมนูอาหารแต่ละเมนูของที่นี่เนี่ยเห็นบอกว่ามีการนำวัตถุดิบจากในฟาร์มเข้ามาใช้ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ของเราก็จะปลูกผักอะค่ะเสียส่วนใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเน้นเป็นผักออร์แกนิกเสียส่วนใหญ่ แล้วก็เอามาประดับ แล้วก็เสิร์ฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้กับทางอาหาร
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณเฟิร์สแนะนำดีกว่าค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้างอ่ะ
กุ้งพริกเกลือค่ะ รสชาติของเขาในการทำก็จะแบบจัดจ้าน ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนค่ะ อันนี้ก็รสชาติแบบแซ่บแซ่บอันนี้ก็จะเป็นปลากระพงเอ่อหลงฟาร์มค่ะ
ค่ะ ปลากระพงหลงฟาร์ม
ใช่ ค่ะ รสชาติก็จัดจ้านเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เมนูสุดท้ายเป็นปลากระพงคั่วไข่เค็มค่ะ อันนี้ก็รสชาติกลมกล่อมค่ะ
แต่ละเมนูนี้เป็น signature เลยนะคะถ้ามาที่
ใช่ค่ะ
G Farm นี่พลาดไม่ต้องสั่งนะคะห้า
ใช่
เมนูนี้ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีเครื่องดื่มด้วย
ใช่ ชาไทยอันนี้ก็คุณแม่ค่ะ เขาเป็นคนใต้ ชาไทยของเราจะรสชาติเข้ม เพราะว่าเราเอาชามาจากที่ใต้อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาผสม รสชาติก็จะเข้มข้นหอมหวานมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันที่สองก็จะเป็น coconut latte ค่ะ เราก็จะใช้มะพร้าวน้ำหอม ในส่วนของกาแฟค่ะ เราใช้เป็นกาแฟดอยช้าง เกรดพรีเมียม
ค่ะ
คั่วเข้มค่ะ บลูเบอร์รี่โยเกิร์ตค่ะ สมูทตี้ค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็จะใช้บลูเบอร์รี่สดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปั่นกับโยเกิร์ตค่ะ รสชาติก็จะแบบหวานๆ เปรี้ยวๆ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้น่าจะถูกใจน้องๆด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เด็กๆจะจะชอบมากค่ะ เสาวรสโซดา แล้วก็มีอัญชันค่ะ
ค่ะ
อัญชันก็ของเราก็จะใช้อัญชันที่ฟาร์มค่ะดอก
ค่ะ นี่ก็เป็นเมนูขึ้นชื่อเลยนะคะที่ห้ามพลาดเลยนะ
ใช่ ใช่
เมื่อต้นรายการเราคุยกับพี่เป้าไปแล้วนะคะ พี่เป้าบอกว่ามาที่นี่เนี่ยอยากให้ผู้ปกครองเนี่ยเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้ไปเรียนรู้ให้เต็มที่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เปิดโอกาสให้ไปเรียนรู้เลยนะคะ คุณผู้ปกครองก็มารอที่ร้านอาหารได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในนี้เนี่ยนอกจากจะมีในส่วนของเมนูอาหารแล้ว เราก็จะเห็นอย่างที่ด้านหลังเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะมีในส่วนของงานศิลปะ
ค่ะ ศิลปะอันเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นฝีมือของนักวาดชาวแคนาดาค่ะ
การตกแต่งของที่ร้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าสไตล์วินเทจนิดนึง่นะคะ
ใช ใช่ค่ะ เพราะคุณพ่อเขาชอบวาดรูปด้วย แล้วก็ชอบแบบรูปภาพด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ซึ่งที่ร้านนี้มีอยู่ สอง ชั้นด้วยกันนะคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันในโซนของชั้นสอง
อืม
ก็จะมีภาพศิลปะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นอกจากในส่วนของร้านนี้ที่เป็นแบบร้านใหญ่แล้วเนี่ย เห็นข้างในฟาร์มเองก็ยังมีในส่วนของร้านอาหารร้านเครื่องดื่มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นทางโซนด้านหลังอะค่ะ เป็นกระท่อมแบบดูน่ารักน่ารัก <chuckles> ส่วนด้านนู้นเราก็จะขายเป็นแค่น้ำอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไอศครีมค่ะ ให้แบบเด็กๆที่แบบวิ่งเล่นเหนื่อย
ค่ะ
แล้วก็อ๋อแบบพ่อแม่เดินมาทางนี้จะไกลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแวะตรงด้านนู้น
ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะพาลูกๆมาทำกิจกรรมที่นี่ค่ะ สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนคะ
ช่องทางออกเพจนะคะ เพจ G Farm นะคะ สามโคกนะคะ หรือว่าเบอร์โทรนะคะ ศูนย์เก้าห้า ค่ะ เจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งสี่สองสี่ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่เฟิร์สมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่ G Farm เนี่ยที่ผมทำขึ้นมา Farm Food Friend เป็นพื้นที่สำหรับคนเมืองนะฮะ เพื่อให้คนรู้สึกว่าฉันเข้าถึงนะ เราเข้าถึงแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วธรรมชาติกับอาหารกับความปลอดภัยของอาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งใกล้ตัวและเป็นกำไรที่เราจะหาได้เอง
การเดินทางมาที่ G Farm at สามโคก จังหวัดปทุมธานีในครั้งนี้ นอกจากจะได้มาเห็นความน่ารักสดใสของวัยเรียนรู้กันแล้ว การได้มาพูดคุยกับคุณณรงค์ฤทธิ์ก็ทำให้เราได้เปลี่ยนมุมมองของนิยามคำว่าพอเพียงใหม่ และอีกหนึ่งสิ่งที่มองว่าสำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือปลูกฝังเรื่องของการเกษตร แม้ว่าการเป็นเกษตรกรจะไม่ใช่อาชีพที่หลายคนใฝ่ฝัน แต่การมีทักษะชีวิตด้านการเกษตร ก็นับเป็นความรู้พื้นฐานที่เราทุกคนควรจะมี เพื่อการใช้ชีวิตอยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ อยากชวนให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสกับที่นี่ดูสักครั้ง และจะต้องพูดเหมือนกันว่าเมืองไทยดีดีค่ะ